ือนี้ีแก่คเสื้อไปเคื่อนมอสากลไปดอกมอแบบกระทันทันเนาะคนล้างในติ๊กตอกรเบาแกะไปดอกขนนคับุมอสกนแก่สงพี่ดอกรวย

คหยจ่อเชือสร้างเถื่อเะมาน้เจ้าไงเกกมัมากเะตัวจะโดนรแก่แกออกไมสูงจะเใหม่นก็จะเกะแกะอย่งเกะอเถื่อเมื่อกะอย่งเถื่อหนึ่งจะใหมกนึ่งกะแก็นที่ไกุงแกะสมบูรจากก่อนที่เราเดนไปจนสาวี้จะเห็นตมารูคุยออกมาคุยคุยูเ

ที่รูปไปมาเลื่มแกแกที่เออพ่อี่ไหแกแกเมื่อหใเองรูแกเม่อว่าจะัวยแม้นจนี้ด้จกแกเาจในรูปจกอะาจะกากป้าไปหันที่เสื่องจจแกอ๋อทำให้รูแกออกไม่ส่งรเาแกแกอกแกไเจ้าายเองรูงแกแมืออหยตัวจะเิ nah ่รตัวแดรุ s <S well, uh ่งเือ่าตัว คุยคุยออกเพิ่งสูงลูคุยเปื่อมาแกะว่ะอืมภาษาเอว่าเนอะจะจัดการจะจการแกะสูงอาบน้ำม่รุนแกะแกไม่ส่งอาบนะไม่ใช่นะไม่ใช่หรอกมานะคอยบอกจะไปอาบน้ำจะะแกะสูงทำไมไป่จอดเพิ่งอืมเออจัดเนี้ยม่รุงแกะแกะม่รุแก่ข้าวเดียวไม่ไรเาวหายตรเนี้ยมานรุ่นกันนี่ีข้าวเดีวมานะแต่สิแกะอยู่บ่เ่ กะแก่จังระิแก่จากระติกแก่ยี่บุสูงถาถาัแก่สูงบัฟังเสือหวางูปมารูแกแกท่าเที่ยวนะเน่ะเจอกันละกันนี่เะมาดีก่อนบัยบัแก่บ่ปส้มบัวนี่ เอามาเงินเงินค่าเสือค่านะค่าบน้ำ่่จะโ่แก่ปบงอยกเงินจะทำแก้ไหนกน้ำเสือแก้สูงน่งเข้ามาไหนะไหลูกแก้แไรมาลูกแป๊ะแป๊คำแพกเลยมาลูกกะแป๊ะคัมพกกชัาแป๊ะคัาดจนง่ายอย่างเร่งเรก่ายื่ดอกเขามาทางนี้นี่ที่เนีนี่เมอเือเมืนอพอกเสือ แล้วเขาว่าเองวะ่นันกอย่างวาวิธีอะไรแก่สงแก่เสียพี่นองวันนี้มันคตรเื่อยขอตงินมันจะไปยังือจะไม่อยากเบิรนก่อนจะพร้อม่อนจเบิร์ว่าเขาหมายหาเป็นยังคือยากเบิร์แต่เขาฝอยขาวดูแก่คุ้มตัวเองว่าเบิรอนรูแก่ดูแตงเู่มันจะแก่พ้าเบ โมนะเจ็บตัวข่อยานเขอนะขบวนมามาม่ต้องขบตัวโมดุมากโมบซาเสือโมข่อยจะให้กันไบอดท่านี่ยมาอดต้องท่านนี่เอาหคนให้เอาใหเอาต้องยห่เบื่อกจะบกแก่ขบันนี้ดีแมาๆมาๆเฮมาเลยอยู่ไหนมาีน้ยพีเ้ย ไปเ้อเนอมือเจ้ขึ้นมาเอาแม่ดินน่าไปเด้อาเล่าเนอต้องไปเจ่ไหนเราขืนบ้ยงก็จะพูดเล่นๆกับแม่โอ้ก็จืดๆเนาะช้ทเราไดอไม่มีใครแกโแกสเราน่นเสียินี่มันหนแกเสียแกแพ่น่อกเนี่ยถ้ามาเพิ่มเพ่มาหายจะซามาหลาซอนึ่งโอ้ขน้นไปอะไรบ่เอานใหมนี่เงินเราจะจงใหม่ โอเจ้างจะแก้สูงให้เพิ่มงียสิจ้างขึ้นอีกจ้างขึนอีกแก้ทรงแก้สื่อให้เพิ่งเงี้ยวัเงินหายลงไปบัตดนะฮะมาว่าจ้างวเงิ่นย่เครื่องเงินของวายขอยากไหลเ้ยเมาอนั่งอยู่ฮันเนาะพูดเขาไม่ดีอุบัติโองไปในวัดนอนดูบแต่เขาเสียัาในวัต่อเหตุที่ถืออยู่มไปกิน้ออ่ะตัดากมาตออแหๆเนาะหลังจากมาตรน้ำปาสกคน่น้องก็ได้มาเกลือมูเนา ô, làm thêm mà nè nhiều. subscribe cho kênh แต่กระเซ็อาหารหน่อยหนึ่งเนาะไปซื้อห้าบางอย่างเนี่แซดหนึ่งพี่นอ้องสีเกลือสามเถือ่อโอ้ยความแทงโออือ nè gặp bụng thì bảo yếu mà ta nằm bỏ đòn Nặng vô Hả? Chín Thôi, mũi gần sau Đấy, bát nữa không nào, phải chi thừa นะีเป็ดไก่เหลือที่มันตายเหลือสำนิดอ่นะกระเบ็ดเป็เปดผูพอรกตัวหนึ่งมันอย่าอนไก่แลนะ้วมื้อมูกกินช้อคมันอย่าอนไก่ สิ่งนีประมาณนี้พี่น้องคลิปบ่าวเอเนาะแต่มนี่ยังวางมาพี่น้องเลยมืนอนี้กับไปดินน้ำบาสาลลกุลนะจ๊ะเบิ้งตะแกดเนาะพี่นมาดินในบ้านบาสากุลขยอขนาดพี่น้องจะใครบาสกุลแก่สงแก่เสืออะไรก็ชิจังเงินบาสกุลคุ้งบาสกุลแก่สงแก่เสืออยู่คำว่าเขาใจก็คนคือกันเนะาะจะเป็นคนแนวอะไรกันแล้วก็ถีนไปตามหนาม้ามันแตพี่น้องเลยเพื่อถ่ายคลิปเพื่ออะไรมวลเพื่ออะไรยังเนาะคลิปนี้กับมุนี่คีบะผจญภัยเนาะเพราะว่าถ่ายคลิปดินดินเสือนะพี่น้อง เรือความมวนจะซื้อจะซื้อเนาะแั่งมาแรงมากอะบริเวณยังพี่น้องเคือเพชเครือไก่เกือมูเนาะตากะตองงัวพาคเกษตรว่าเอไปเอาทำไมดรอเนาะเดี๋ยวอีกเถื่อหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวมันเบิดมืออีนสิบเปียคนาฝนเองเนาะไม่เอามากมือนั้นอีกเกือบสามสี่เถื่อเธี่สี่เธอนี่หาตั้งนี่มื้ยเสิร์ฟเนี่ยจะเอาใบอีกหน่อยหนึ่งพอดีรถต้นทุนไปได้เติบว่เอไปซื้อห้ามือขำหนี่พี่น้องเซ็ตหนึ่งสบกาหมูขาวๆนะเครื่องสอบพวอย่าเครื่องสัมบเลยประมาณสามสิบเนาะ โอ้ยเดือเกลือประม่าสองสามเถื่อเนาะแต่พออย่างว่าเปลืองโคตรเปลืองอีดีนะถ้าใครมีสนใจมูกคับมาเอาซะสีไายออกนด้วยมันเปลืองห้ำได้ี่น้องส่วนเดกกระทรวงเขาอยากมาเพื่เนาะเดือดยังกันหนกพี่น้องไอเดียยังกันหนักไปพี่น้องที่มีไม่เจ้าเขาจบใบเพื่อนจะมีเด้อฝากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมโฆษณาให้เบาเอพี่น้องผมเป็นการสนับสนุนรักหรือพายากทรัพย์ขอเด็กทานหนึ่งกดชุวยแต่งมาเลยพี่น้องพอกันคลิปหน้าบ๊ายบายฝากไว้ตังใจเบาเอเด้อ